โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโดนเลบานอนนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับอยู่ในกันในเซิร์ฟสี่คิงนะครับผมเป็นสี่คิงเอ่อ New Gen นะครับทุกคนเออผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยตอนนี้สองคนเลยเฮ้ยคนเดียวดิแล้วผมมาเป็น ไอ ดี ที่สองคือผมเข้ามาก่อนรอบนึงแล้วก็ออกเข้าใหม่รอบนึงนะครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับทุกคนซึ่งของแจกเนี่ยก็แจกหมดเลยนะครับทุกคนเป็นแบบนี่มีรถเช่า ดีแม็ก นะครับเจ็ดวันแล้วก็มีเกาะกันกระสุนสองร้อยนะครับเกาะแจกเกาะสองร้อยแล้วก็ เอ ดี สองร้อยแล้วก็ยายายาปั๊มสองร้อยนะครับทุกคนแล้วก็น้ำยาสไลด์นะครับแล้วก็แจก พี ซี เอ็กซ์ กับเอ่อโซนิกน่าจะถาวรเลยนะครับผมเออโอเคเดี๋ยวผมสุ่มอาวุธเลยนะครับนี่อาวุธนะครับเขาที่เขาแจกนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมใส่จำนวนเลยนะครับแล้วเราสุ่มกันเลยนะครับโหหมุนดิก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 เลยนะครับผม อ่ะก็เราก็จะได้เป็นไม้พูนะครับไม้พูที่เขาแจกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมถือให้ดูเลยนะครับก็ตอนนี้เขาให้ยศแอดมินมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้บินเนี่ยดูเลยนะครับผมเออว่าแต่ละโรงเรียนเป็นยังไงนะครับก็ทั้งหมดนะครับจะมีสี่โรงเรียนนะครับเป็นเซิร์ฟแนวสี่คิงนะทุกคนก็จะมีโรงเรียนบนตรงนี้นะครับผมน่าจะโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เดี๋ยวจิ้มดูนะครับอ่านเอาไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะครับมันมันมันบังอ่ะอีกอย่างเออมันบังผม แล้วก็อันนี้น่าจะกนกนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะประชาประชาชื่นนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะประชาชื่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจำโลโก้ได้นะประสบการณ์เล่นสี่คิงมาทั้งหมดสองปีของผมนะครับ โอเคก็ตอนแรกนะครับทุกคนก็จะสร้างตัวตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มโรงเรียนอะไรกันเลยนะครับตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะกดสุ่มเลยนะครับผม โอเคเราได้อยู่กนกนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมมา stream นี่ด้วยนะครับสำหรับใครพร้อมแล้วเดี๋ยวก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวรอเลยนะครับเดี๋ยวหนึ่งทุ่มเนี่ยผมก็มาเล่นที่นี่ละอันนี้เดี๋ยวลงคลิปไปประมาณห้าโมงนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้โรงเรียนก็คือ คล้ายๆของ The Best นะครับอืม ประมาณนี้เออก็แนวสี่คิงทั่วไปนะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นโต๊ะขาโอ้โหมีปืนด้วย โต๊ะคาเบียอะไรมึงวะเนี่ยนะครับ โอเคมีปืนนะครับทุกคนอ่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นปีนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับนี่ เป็นอาวุธสำหรับ craft นะครับทุกคน นี่ก็ต้องไปหาพวกยูเรเนียมไวเบเนียมจักกะเนียมจักอะไรก็เนียมมานะครับผมมา craft นะครับเกาะอันนี้เกาะกันกระสุนเกาะอะไรนะครับทุกคน แล้วก็มี craft แฟชั่นด้วยนะครับผมเออซึ่งอาวุธตอนเนี้ยน่าจะแบบมีกันแค่นี้แหละมั้งมีแค่ไม้พูมีแค่อะไรที่มันแจกกันนะครับทุกคนเพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยยังไม่มีใครได้มาเล่นนะครับนอกจากผมคนเดียวนะครับตอนนี้ อืมอันนี้น่าจะเป็นห้องพยาบาลเขานะครับทุกคน นี่มีสองห้องนะครับ โอเคโอเคโรงเรียนอื่นเนี่ยก็ทั่วไปเดี๋ยวผมลองพาวาไปดูก็ได้อะเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโรงเรียนนี้แล้วกันนะครับโรงเรียนเอ่อ ประชาชื่นนะครับทุกคน อ่าเราพาไปเลยนะครับเราบินไปเลยนี่คอมจาก ไอ แฮฟ ซี พี ยู นะครับแรงแน่นอนโหแบบโหลดปืดปืดปืดนะครับผม นี่นี่โรงเรียนน่าจะอยู่ตรงนี้อ่าผมจำได้เอาเฮียไม่ใช่นะครับนี่นี่ตรงอยู่นี้ นะครับอ่ะอันนี้เป็นประชาชื่นนะครับผมนี่ ซึ่งผมไม่ได้เป็นแอดมินนะผมขอยศแอดมินเขาเพื่อที่ผมจะทำคลิปง่ายๆนะครับทุกคนไม่ต้องขับรถนะครับ เออ อ่ะเปิดต้องตีนะครับประตูนี่ต้องตีนะประตูน่าจะหลายปีละโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถที่เขาแจกกันนะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับมีโซนิกนะครับผม โอ้มึงยังจะให้สุ่มอีกเนาะมึงก็ให้มาเป็นรถเลยไม่ได้หรือไงวะ ไอเวนโอเคได้นะครับผมเป็นโซนิกนะครับเออแล้วก็นี่ D-Max อันนี้ D-Max นี่จะได้เจ็ดวันนะครับทุกคนเป็นรถเช่านะครับแล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ นี่อันนี้ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะได้แบบน่าจะได้ถาวรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ารถที่เขาแจกครับ เป็นคันไหนนะครับทุกคนอืม เดี๋ยวเราเบิกมาเลยนะครับผม โอ้โห นี่นะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นโซนิกนะครับผมถ้ามึงหมอบอย่างนี้นี่กูยิงพังหมดเลยนะเนี่ยมึงเป็นเด็กแว้นบ้านไหนเนี่ยมึงหมอบอย่างนี้เนี่ยมึงดูมันหมอบดิเออเหี้ยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ทำคอนเทนต์เด็กแว้นกันนะครับผม เออแล้วก็อันนี้ปะน่าจะใช่นะครับอ้าวเหี้ยกูมีโซนิกสองคันเลยไงเนี่ย เอาเอาเอามามามาจัด meeting จัด meeting ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฮ้ยผมเบิกคันซ้ำเหรอวะคอนโด เมื่อกี้ผมเบิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ <coughs> เดี๋ยวเราลองเบิกใหม่อะไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ เอาเหี้ย เอาแม่งเป็นโซนิกสองคันอ๋อนี่ไง D-Max นะครับผมนี่อันนี้เป็น D-Max นะครับผมอืม นี่เป็น D-Max นะครับผมเป็นแล้วไหน พี ซี เอ็กซ์ วะ เมื่อกี้เบิกไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ได้ พี ซี เอ็กซ์ อะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวใจเย็นนะกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนนะอันนี้น่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ เอ้า ไอ้เหี้ยสรุปโซนิกกูสามคันเลยอ้าว ไอ้เหี้ยจัดทริปแข่งก็มีแต่กูคนเดียวแล้วมั้งเนี่ยอ่ะทริปแข่งก็จัดเลยครับผมมานะครับถ่ายรูปโชว์ก่อนนะครับผม เอออ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน อ้าวเหี้ยมีคนมาเล่นก่อนหน้าผมแล้วล่ะเนี่ย โอเคนะครับผมทุกคนโอเคของแจกเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับของแจกเนี่ยจะประมาณนี้เป็นโซนิกคันนึงแต่ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นโซนิกนั่นแหละ เออมันน่าจะต่างกันส่วนเออกระบะเนี่ย D-Max น่าจะเป็นเชฟโรเล็กนะครับผมไม่ใช่ D-Max นะครับเอาไปแต่งสวยนะคันนี้เชฟคันนี้เออไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูเอ่อที่ทำงานอะไรต่างๆเลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราโอ้ เราจะไปไหนดีเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ระบบอะไรนะเขาก็ไม่ได้บอกผมมานะ เออก็มีงานเยอะอยู่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปไปดูที่แบบเหมืองเลยเหมืองเลยอ่ะไปดูเหมืองเลยทุกคนไปไปไปเดี๋ยวเราไปเหมืองเลย ว้า ไปเดี๋ยวเราไปโผล่เหมืองกันเลยนะครับทุกคนเออรถแม่งค่อนข้างที่จะแรงนะนี่ นี่ไงโอ้โหข้ามเขาข้ามอะไรเลย นะครับทุกคนข้ามจริงๆนี่มีงานมีงานตรงนี้ด้วยอ่ะมีงานงานงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอ่ะ อ่ะตกแมปเลยนี่คอมจากไอแฮป ซี พี ยู นั่นเนี่ย อ่ะโอเคอันนี้เรื่องงัวเลี้ยงควายนะครับผมอันนี้น่าจะทำ auto นะดูจากทรงน่าจะฟาร์ม auto นี่ไงขี่ควายปุ๊บควายตายเลยนะครับ เหมือนกูหล่อแบบวัวตายควายล้มอ่ะ อ๋อนี่ไงเราขี่ควายได้ด้วยนะครับแมน นี่ควายตายเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานเก็บควายเก็บวัวนะครับทุกคนนี่อ๋อถ้าวิ่งแค่วิ่งชนเนี่ยมันก็เก็บให้แล้วนะสำหรับคนขี้เกียจนะครับทุกคนไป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 เดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะเสียเวลากับควายกับวัวนะครับทุกคนอ้าวเฮียเก็บบนรถมอไซค์เลย นะครับทุกคนไปอ้าวเก็บอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปเหมืองนะครับทุกคน เรารีบไปเหมืองเลยนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้ถึงเหมืองละเดี๋ยวเราลงเหมืองเลยนะครับผมนี่เหมืองก็น่าจะแบบนี่แหละเป็นแบบพวกอ๋อนี่ไง น่าจะหาของตีอาวุธนะครับที่เหมืองนี่นี่ไง นี่ไงขุดเลยนะครับไม่มีที่ขุดด้วยนะครับที่ขุดมโนนะครับ โอเคแล้วก็น่าจะต้องเอาไป process อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมไม่ขี่มอไซค์แล้วแต่ผมบินเลยนะครับทุกคน นี่แค่วิ่งชนนะครับไม่ต้องกด E ไม่ต้องกดอะไรนะวิ่งชนมันก็จะไอ้นี่ให้นะครับทุกคน นี่แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นงานอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง auto อ๋อนี่ไงอันนี้คือทำ auto เราไม่ต้องขยับคีย์บอร์ดอะไรเลยนะครับ คือเราจะกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยมันก็วิ่งให้เองเก็บให้เองนะทุกคนเราไม่ต้องหันเมาส์ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เออมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับแบบเนี้ยผมก็ชอบนะระบบแบบเนี้ยมันอ้วเอื้อคนขี้เกียจอย่างผมนะครับ อืม โอเคที่ผมมีชื่อบนหัวผมเป็นแอดมินนะครับ เออเขาให้ยศแอดมินผมมานะ แต่ผมไม่น่าจะได้ใช้หรอกนะทุกคน เนี่ยเราเสกเสกรถเลยไหมเนี่ยเสกของเสกอาวุธเลยไหมเนี่ยไหนวะมันให้อาวุธไม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮียแม่งให้ยศแอดมินอะไรผมมาก็ไม่รู้โอเคสำหรับขุดเหมืองก็จะประมาณนี้แล้วกันงานก็ทั่วทั่วไปนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปโพลให้ดูนะครับทุกคน นี่โพลน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นะมั้งเนี่ย มันแจกอาวุธด้วยนะเออที่มันเดี๋ยวนี้มันสี่คิงมันแจกอาวุธหมดแล้วนะครับทุกคน อ่ะเราก็น่าจะมาโพลตรงนี้นะครับนี่เป็น เอ เอฟ เค ตรงนี้นี่น่าจะโพลตรงนี้แหละอ่ะโพลครับผม เอาหินเอาแร่เอาอะไรมาล้างนี่เราก็ได้ของได้แร่ได้อะไรมาเนี่ย จ้าก็ผมปกติผมไม่ไม่เคยฟาร์มให้ดูเนี่ยวันนี้มาแบบแนวแปลกๆมาฟาร์มให้ดูนะครับทุกคน นี่ไงได้ได้แร่มาได้อะไรมานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยได้แร่ฟอสซิลได้แร่อะไรมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราใส่ shop กนกก่อน อืม ผมยังไม่ได้ใส่ shop กนกนะ เออแล้วใส่ให้ดูเลยนะครับ นี่ไงอ๋อเป็นเหมือนสูตรด้วยนะครับเป็นเหมือนสูตรแล้วก็มี กนกอาชีวะปีหนึ่งปีสองเนี่ย อ้าว เฮีย อันนี้จะเป็นเหมือนเสื้อสูทเขานะครับทุกคนไปแต่เราไปไหนกันต่อดีเนี่ยไปดูระบบงานไหมเพิ่งไม่กี่นาทีอังเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูจีเหล็กอ่ะเดี๋ยวไปดูจีเหล็กจีเหล็กจีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นิดๆหน่อยๆนะครับ ไหนวะเนี่ย อ่ะอันนี้น่าจะเป็นจีเหล็กนะครับเนี่ย เออก็ให้มันจีไปครับผมจีเหล็กนะครับอันนี้ไม่ใช่จีหอยนะครับนี่ไง เราไม่มีคัตเตอร์นะครับ อืมจริงๆน่าจะต้องซื้อระบบการทำงานอะไรมาก่อนนะ ไม่ใช่ระบบการทำงานดิไออุปกรณ์การทำงานอ่ะเออแต่เราไม่ได้ซื้อมานะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละมั้งเดี๋ยวผมพาบินไปดูโรงเรียนอื่นก่อนนะครับทุกคน โรงเรียนอื่นเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับเออมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะเซิร์ฟสี่คิงก็เล่นตีกันมันๆแจกของแจกของอะไรกันไปนะครับ สำหรับใครอยากได้ของดีๆเนี่ยก็ต้องแบบฟาร์มกันหน่อยตีกันหน่อยนะครับหรือไม่ก็ donate กันไปเลย นะครับซึ่งผมยังไม่เห็นอาวุธ donate ของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะทุกคน อันนี้อ่ะอันนี้เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนนึงน่าจะบูนี่ไงผมเดาไม่ผิด แล้วก็น่าจะอินอยู่ข้างบนตรงนี้อันนี้เหมือนเหมือนของเดอะเบสเลยเนาะทุกคน เรื่อง map อะ map เหมือนจริงนะครับ น่าจะเป็น map เดียวกันนะครับเขาน่าจะซื้อจากเจ้าของเดียวกันนะครับทุกคน เอออันนี้อินเนี่ยเออโรงเรียนอินผมเดาไม่ผิดด้วยนะครับก่อสร้างอิน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็สุ่มโรงเรียนให้ได้กระหนกเยอะๆนะครับมาอยู่กับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมา stream นะครับเย็นนี้เย็นนี้เลยนะครับก็เขาให้ผมทำคลิปโปรโมทเลยนะครับเย็นนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวมา stream เล่นกันหนุกๆนานๆเดี๋ยวสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปเล่น roleplay ต่อกันนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันนี้ผมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับทุกคนไว้เจอกันรอบหน้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยลงคลิปแบบต่อยตีให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้แบบชิวๆไปก่อนละกัน นะครับผม